มหาวิทยาลัยอาจไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว บริษัทเทคโนโลยีดาวรุ่ง Palantir มองว่าระบบการศึกษาสูงไม่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ จึงเปิดรับเด็กจบมัธยมปลายมาฝึกปั้นทักษะเอง แต่ทำไมถึงมีการถกเถียงกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับแนวคิดนี้ โลกโซเชียลมีเดียมักเต็มไปด้วยการถกเถียงเกี่ยวกับการไม่จบปริญญาก็สามารถสำเร็จได้ ด้วยตัวอย่างมหาเศรษฐีที่ drop เรียนเช่นบิลเกตหรือสตีฟ จ็อบส์แต่มักมีคำตอบกลับมาว่าพวกเขาสำเร็จได้ เพราะมีต้นทุนที่ดีอยู่ก่อนแต่ล่าสุดบริษัทเทคโนโลยี Palantir กำลังท้าทายระบบการศึกษาโดยเปิดรับเด็กจบมัธยมปลายมาฝึกงาน 4 เดือน และอาจจ้างเป็นพนักงาน full-time ได้ทันที ซึ่งสร้างความถกเถียงอย่างมากว่านี่เป็นการท้าทายระบบการศึกษาหรือไม่ Palantir มองว่าระบบการรับสมัครและการศึกษาสูงมีปัญหาจึงเสนอโครงการ Meritocracy Fellowship ให้นักเรียนมัธยมปลาย 22 คนไม่ต้องเรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่มาฝึกงานแทน โดยมีหลักสูตรฝึกอบรมที่หลากหลายไม่ใช่แค่เทคนิคแต่รวมถึงประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวทางสังคมและกรณีศึกษาผู้นำต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนบางคนไม่เคยเรียนมาก่อนทำให้พวกเขาต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่างรวดเร็ว แต่ทำไม Palantir ถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ CEO ของบริษัทอเล็กคาร์ฟเชื่อว่ามหาวิทยาลัยไม่สามารถผลิตแรงงานคุณภาพได้อีกต่อไปแล้วเขากล่าวว่านักศึกษามหาวิทยาลัยใช้แต่คำสวยหรูแต่ไม่ลงมือทำจริง ซึ่งเป็นความคิดที่น่าทึ่งและน่าถกเถียงอย่างยิ่ง แล้วเด็กๆจะเลือกอย่างไร บางคนเลือกเข้าร่วมโครงการนี้เพราะไม่สนใจชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยบางคนเลือกหลังจากถูกปฏิเสธจากมหาวิทยาลัยที่ต้องการแต่บางคนก็ต้องเผชิญกับความขัดแย้งจากครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกทางนี้เช่นมัตเทโอ ซานินีที่ต้องเลือกระหว่างการเข้าร่วมโครงการนี้กับการเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยบราวน์ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ยากลำบากสำหรับเขา Palantir จะปั้นเด็กๆแบบไหน โครงการเริ่มต้นด้วยการสัมมนา 4 สัปดาห์มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจเช่นประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของสหรัฐการเคลื่อนไหวทางสังคมและกรณีศึกษาผู้นำต่างๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของการเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโรงเรียนนักเรียนบางคนไม่เคยเรียนวิชาเหล่านี้มาก่อนทำให้พวกเขาต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพวกเขาจะได้เข้าทำงานในทีมต่างๆของ Palantir โดยเดินทางทั่วประเทศร่วมกับวิศวกรภาคสนามซึ่งเป็นตำแหน่งที่บริษัทกำหนดขึ้นและต่อมาถูกนำไปใช้โดยสตาร์ทอัพหลายแห่งวิศวกรกลุ่มนี้ทำงานคล้ายที่ปรึกษาโดยเดินทางไปยังสถานที่ของลูกค้าโดยตรงซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น แต่ที่สุดแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบางคนอาจจะเลือกที่จะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยอีกครั้งแต่บางคนก็อาจจะเลือกที่จะทำงานกับ Palantir อย่างไรก็ตามประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับจากโครงการนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลเพราะพวกเขาได้เรียนรู้ว่าการลงมือสร้างอะไรบางอย่างและมีอิสระในการตัดสินใจมันเป็นอย่างไร ดังนั้นคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับแนวคิดนี้คุณเห็นด้วยกับ Palantir หรือไม่ว่ามหาวิทยาลัยไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วหรือคุณคิดว่าระบบการศึกษาสูงยังคงมีความสำคัญอยู่ขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติม